สถาบันการเงินนะฮะ ก็ลดต้น ไม่คิดต้นไม่คิดดอกเลยนะ นะฮะยืดพักชำระหนี้ไปเลยฮะหกเดือน นะฮะ บางธนาคารก็อ่า อ่าบอกหกเดือนเลยทั้งต้นทั้งดอกยังไม่ต้องจ่าย สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบสี่เมษายนวันครอบครัวฮะ ปีหกสาม นะฮะ วันนี้ก็ ต่อเนื่องฮะโครงการ ห้าพัน บาทฮะอยู่ได้ทั้งเดือนฮะ พออยู่พอกินฮะ <laughs> ขึ้น ขึ้นชื่อคลิปว่า AI ตักกะ ตักกะห่วยฮะของกระทรวงการ เพื่อนๆนะฮะ เอฟ ซี inbox มาฮะ บางคนก็โทรมานะฮะ <laughs> บอกว่า โอ้ย <laughs> เป็นเกษตรกรตอนไหนเนี่ย บางคนก็เป็นนักศึกษานะ อายุ สามสี่สิบ แล้วยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยฮะ <laughs> โอ้ย โดนด่าซะมั่ง <laughs> โดนด่าแล้วล่ะ ตอนนี้ทางประเทศนะฮะ <laughs> คืออ้างว่า AI แต่ว่าไม่อัปเดตไง เอ้าลืม ลืม <laughs> ลืมอะไรเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยไม่ไม่ได้สวมหน้ากากหรือมีแก้ว <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเอาหน้ากากก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาไม่ขายให้ จะไปซื้อข้าวนะฮะ <laughs> ลืม นานๆออกจากบ้านทีฮะ อืม เอ้ย เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน เมื่อวานนะ มีอาหารพิเศษนะเป็นพวก สลัดผักนะ <laughs> ก็ดีฮะถ่ายท้องดีฮะ <laughs> กินแล้วก็ทำให้สุขภาพดีฮะ ถ่ายง่ายฮะ นี่ <laughs> ผู้ว่าบอกใครออกจากบ้านนะไม่สวม หน้ากากนะโดนโดน <laughs> โดนสองพัน <laughs> วันนี้คงไปร้านเดิมนะเจ๊พรทิพย์ นะ ห่างจากบ้านผมร้อยเมตรนะ อืม อ่ะพูดถึง AI ก่อนนะ ผมว่า ปัญหามันเยอะอย่างนี้นะกระทรวงการคลังจะไม่ทบทวนบ้างเลยเหรอ <laughs> ผมว่านะ โปรแกรมเมอร์นะที่เป็นผู้สร้าง AI ขึ้นมาเนี่ย น่าจะมีการกลั่นกรองหน่อยนะเช่น ถ้าสถานภาพเนี่ยเป็นเกษตรกรตั้งเมื่อสิบยี่สิบ บางคนสี่ห้าสิบปีที่แล้วนะ ตอนนี้ก็อายุจะหกสิบแล้วอย่างพี่กรกฎเนี่ยอดีตทหารพรานเนี่ย มีสถานภาพเป็นเกษตรกรนะผมงงอยู่ไหน <laughs> แกบอกแกไม่มีที่สักแปลง <laughs> ไม่ได้ฮะโดนปฏิเสธนะฮะ อดีตทหารพรานนะฮะ ฮะ อาชีพนักเขียนเมื่อวานก็ ขอร้องให้ผมช่วยแชร์ให้หน่อยหนังสือแกแกจะขายหนังสือเดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูฮะ <coughs> แล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นคนขายหวยฮะ เอฟ ซี ฮะ ขายหวยรัฐบาลมาตลอดนะฮะ ไม่ได้ฮะอ้างว่าเป็นเกษตรกรเหมือนกัน นะฮะ <laughs> หัวฟัดหัวเหวี่ยงใหญ่เลยฮะ <laughs> ผิดหวังฮะ แทนที่จะได้คะแนนนะเสียคะแนนครับงานนี้ <laughs> นะกระทรวงการคลังทำเรื่องฮะ <laughs> หาหางานให้ลุงตู่แก้อยู่เรื่อยเลย <laughs> ซะอย่างนั้นเนี่ยนะ ส่วนลูกของพี่กรกฎนะ ลูกชายอายุสามสิบกว่าแล้วฮะ ยังมีสถานภาพเป็นนักศึกษาอยู่เลยฮะ <laughs>
ไปไหนคะสวัสดี
สวัสดีครับ นี่ <laughs> ไปไหนแล้ว
เก็บรถหน่อยค่ะ
อ๋อรถเข้าบ้าน <coughs> มาถึงแล้วนี่นี่นี่ นี่ครับ ร้านเจพรทิพย์ฮะ <laughs> กินอะไรดีวันนี้ <coughs> ดูเมนูอีก มี
สวัสดีค่ะ
มีหมูกรอบด้วย
หมูกรอบหมดพอดีค่ะ
หมดพอดีเลย
ค่ะ
เอาอะไรดีวะ นี่ซอยหกนะฮะตามสั่งฮันแนว <laughs> ตั้งชื่อร้านโจ โจมากเลย นะ เอาอะไรดีวะ เหมือนเดิมดีกว่ามั้ง เหมือนเดิมดีกว่า กะเพราหมูชิ้นนะ กะเพราหมูชิ้น
สักครู่นะคะ
จ้า
หลายคิวอยู่
ไข่เจียวมีหลายคิวก็นั่งคุยไปเรื่อยๆ
นั่งคุยก่อนนะ
ด้านหลังนี่ตรงนี้เป็นซุ้มซุ้มนะเครื่องดื่มนะน้ำปั่น ทั้งหลายแหล่
ก็ ตรง
วันนี้
ข้าวไข่ต้ม
มีการ มีการสัมภาษณ์นะช่วงบ่ายนะ
ของลูกค้า ของ ของหนูไปกินแล้วไม่เอา
รายการจับเข่าคุยกันนะสัมภาษณ์
เขาเอาน้ำมะตูมอ่ะไม่ใส่น้ำแข็ง
เพื่อนคนหนึ่งฮะ
เงิน
เอฟ ซี เอฟ ซี
เงินเย็น
<laughs> เปิดร้านแบบธุรกิจ ธุรกิจพวกอะไร กอล์ฟอะนะกอล์ฟขับอะไรเงี้ยที่สนามกอล์ฟ นี่สนามกอล์ฟก็ต้องปิดไง ถูกไหม พอสนามกอล์ฟปิดไอ้ร้านค้าจะอยู่ได้เหรอก็ต้องปิด <laughs> แต่ว่า ไอ้ AI เนี่ย AI กระทรวงการคลังบอกว่าสถานภาพคือเป็นเจ้าของกิจการ <laughs> สังงัน อดนะ เดี๋ยววันนี้จะสัมภาษณ์นะ นะให้แกไปเตรียมตัวเลยอยู่ที่ร้านเลยนะที่สนามกอล์ฟ
อะไรลูกมัดเลยลูกมัดยากค่ะ
เพื่อนๆ ที่ผิดหวังนะ
มัดเลย เพราะว่าน้อง
ไปนั่งตรงนู้นดีกว่านั่งโต๊ะหินอ่อน <laughs> เพื่อนๆที่ผิดหวัง แล้วก็ยังไม่ได้เงินเยียวยานะ จะร่วมรายการก็เชิญนะ รับอีกคนเดียวฮะ นะก็มีมี สี่สี่คนก็ได้นะ รวมผมเป็นสี่คนรับเพิ่มอีกสองคนได้ฮะ ผู้ที่จะร่วมรายการนะ นะ ก็ รายการจับเข่าคุยกันนะมาปรับทุกข์กันนะ ใครที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทนะ inbox เข้ามาเลยฮะเดี๋ยวผมจะเชิญเข้าร่วมรายการบ่ายโมงตรงวันนี้ ทางเพจผู้กองปูเข็มนี่แหละครับ นะฮะ ก็อยากจะสะท้อนปัญหาให้กับ กระทรวงการคลัง นะ ได้รู้ว่า AI ของท่านน่ะมีปัญหาจริง <laughs> แล้วไม่ไม่สมควรจะเรียกว่า AI ด้วยนะฮะ <laughs> เพราะ AI มึงผิดพลาดเยอะชิบหายเลย <laughs> เยอะเกิน <laughs> นะ มึงใส่ฟิลเตอร์ แค่เคยเป็นเกษตรกรเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยมึงไม่ใส่ฟิลเตอร์ตัวที่สองก็คือจำนวนปีด้วย <laughs> นะนักศึกษาเนี่ย ก็ไม่น่าจะเกินอายุยี่สิบห้านี่แล้วสามสิบกว่าแล้วมันยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะ เกษตรกรก็เหมือนกันนะ คนพ่อแม่อาจจะลงทะเบียนเกษตรกรมีลูกนะตอนนั้น สามสี่สิบ ปีแล้วนะ ตอนนี้จะเกษียณอยู่แล้วนะที่สักที่สักแปลงหนึ่งก็ไม่มี <laughs> ยังเป็นเกษตรกรอยู่เลยอะ <laughs> นะ ดูเหมือนว่ากระทรวงการคลังนี่จะตะแบงฮะ <laughs> ตะแบงเกิน <laughs> แล้วมันก็เกิดข้อเปรียบเทียบฮะประเทศนู้นประเทศนี้ ให้เท่านั้นเท่านี้นะในขณะที่ ประเทศของเราเนี่ยเนี่ยมันมีมันมีปัญหามีช่องโหว่ไง คือแทนที่จะยอมรับความผิดพลาดนะปรับปรุงแก้ไขนั้นตะแบงอีกอ่ะ จะมีการเปิดอุทธรณ์อีกอ่ะ <laughs> คือชุดความคิดเนี่ยมึงต้องมึงต้องมึงต้องโยนทิ้งได้แล้วอ่ะ <laughs> มึงจะ ทำทำไมเนี่ย <laughs> มึงจะทำอีกไปเพื่ออะไร งง <laughs> เอ้ย <laughs> เนี่ยฮะคุณนาว นาวาร่ามานะฮะเรียนจบป.ตรีทำงานแล้ว AI ยังบอกเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะฮะ <laughs> เนี่ย ช่วยกันต้องช่วยตัวนี้ต้องช่วยวันนี้เดี๋ยวนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเอ้ยรออุทธรณ์ก่อนรออีกอาทิตย์หน้าคืออดตายก่อน นะลูกเต้าไม่มีจะกินเนี่ย ทำไงอ่ะมันเป็นความเดือดร้อนเฉพาะหน้า ต้องรีบช่วยบัดเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยรออุทธรณ์รอนู่นนี่นั่นไม่ได้ นะ ไม่ได้เลยฮะลุงตู่ต้องรีบลงมาดูด่วนเลยฮะกระทรวงการคลังทำผิดพลาดเยอะฮะใหญ่หลวงด้วยฮะ <laughs> เสียคะแนนจมเลย <laughs> นะฮะ ถ้าเงินไม่พอเนี่ยก็ ก็นี่ไง นะทำไมไม่ช่วยคนที่ อยู่ในระบบเสียภาษีก่อนนะ นะเขาเสียภาษีอยู่นะฮะ ถูกไหมฮะ ก็ใส่ฟิลเตอร์เอาคนเสียภาษีมึงได้เงินก่อนนะมันจะได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับประชาชนนะ ใครที่เสียภาษีก่อนก็ได้รับการดูแลก่อนอะไรประมาณนี้นะใส่ฟิลเตอร์ตรงนี้ก่อนไม่ใช่ว่า เอส เอ็ม อี บริษัทห้างร้านเจ้าของกิจการ มึง มึงรวยแล้วมึงไม่ใช่นะตอนนี้กระทบทุกคนนะ <laughs> กระทบหมดแล้วฮะ นะ ไม่มีใครไม่กระทบหรอกนะนะฮะ เอาละฮะ ก็ วันนี้ก็ อยู่ใน อ่าเป็นวันที่สี่แล้วนะที่ผม อ่าอะไรอ่ะ ต้องการพิสูจน์ว่าเงิน ห้าพัน เนี่ยอยู่ได้จริงทั้งเดือนจริงๆก็ไม่อาจจะไม่ต้องพิสูจน์แต่จะทำให้ดูนะฮะ ห้าพันเนี่ยอยู่ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะพิษณุโลกยังไงก็อยู่ได้แน่นอนชัวร์ๆนะฮะ <laughs> อยู่ได้ฮะกินวันไม่ถึงร้อยฮะ เดือนหนึ่งก็สามพันไม่เกินนี้ฮะสามพันสองพัน นะไอคนที่อ้างว่าอ้าวแล้วค่าเช่าบ้านนะค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตทำไง ค่าไฟกับค่าเน็ตในรัฐบาลรับผิดชอบนะฮะ นะจ่ายให้นะฮะ ก็คือคือชาวบ้านไม่ต้องจ่ายนะแต่ก็มีเงื่อนไขนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะ อ่าก็ให้ให้ให้พออยู่ได้ไม่ใช่ว่าจะต้องเหมือนเดิมเพราะว่ามันเกิดวิกฤต ระดับระดับโลกขนาดนี้ก็ ต้องเข้าใจอ่ะทุกคนก็ต้องเข้าใจอ่ะนะฮะเอาแค่พออยู่ได้ก็พอละมั้งใช่ไหม ส่วนสถาบันการเงินนะ ก็ลดต้น ไม่คิดต้นไม่คิดดอกเลยนะ นะฮะยืดพักชำระหนี้ไปเลยนะหกเดือน นะฮะ บางธนาคารก็อ่า อ่าบอกหกเดือนเลยทั้งต้นทั้งดอกยังไม่ต้องจ่าย นะ แล้วก็อีกหกเดือนหลังนี่ก็คิดแต่ดอกอย่างเดียวต้นยังไม่ต้องส่งอะไรเงี้ย ก็มี นะก็ช่วยเหลือได้เยอะ นะเพราะนั้นคนที่อ้างหนี้สินเนี่ยก็อาจจะเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยตรงนี้ผมว่ารัฐบาลน่าจะมาดูมากกว่า หนี้นอกระบบเนี่ยที่มัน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 มาขูดรีดนะพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ย นะมันคงไม่ยอมอยู่แล้วว่าเอ้ยพักชำระหนี้หกเดือนมันไม่ยอมแน่นอนนะ <laughs> รัฐบาลต้องมาดูตรงนี้มากกว่าถูกไหมฮะ จัดกรรมการจัดกำลังพลขึ้นมาส่วนหนึ่งเลยให้ดูแล กำกับดูแลปราบปรามนะ ปราบปรามหนี้นอกระบบ นะเจ้าหนี้นอกระบบเลยตรงนี้จะเข้าท่ากว่าได้ใจคนอีกเยอะเลย นะ อ่ะปิดท้ายครับ กระทรวงการคลังนะ AI ของคุณเนี่ย ห่วยชิบหายเลย <laughs> โคตรห่วยบอกได้เลยนะฮะ ถ้าไม่โยนทิ้งก็จะโดนด่าไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะมีผลทางการเมืองด้วยนะฮะ ลุงตู่แล้วก็ทีม ทีมฝ่ายเสนะฮะนักคิดต่างๆเนี่ยนะ ทั้งเศรษฐกิจการเมืองนะสังคมเนี่ย ต้องปรับกระบวนยุทธนะฮะ ปรับ วิธีการของกระทรวงการคลังนะด่วนนะฮะ นะโดยด่วนเลยนะชาวบ้านเดือดร้อนจริงครับ สำหรับช่วงนี้แค่นี้ครับพบกันบ่ายโมง รายการจับเข่าคุยกันครับสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ